เราจะตายไหมเนี่ย เราไม่มีอะไรกิน ถ้าเกิดว่าเรากิน แล้วต้องกินพวกตัวเอง เออเออ เออเออเออ ทำทำอะไรครับเนี่ยท่านแอดแอนฉันขุดเหล็กยังไงล่ะเฮ้ยไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่โมโหหิวอะใจเย็นนะครับเรากินพวกกันเองไม่ได้นะครับอันที่จริงนะมดคันไฟอย่างเราแล้วถ้าเกิดว่ามันหิวอะมันก็กินไม่เลือกหน้าหรอก แต่ว่านะฉันก็ไม่กินเอ่อมดอย่างพวกเราอยู่แล้วล่ะ ทำไมล่ะครับมันไม่อร่อยไงเออแสดงว่าท่านเคยกินแล้วเหรอครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ฉันต้องจำเป็นนะนะตอนนั้นฉันติดอยู่ขั้วโลกเหนือมันหนาวมากอาหารไม่มีและฉันต้องแทะรองเท้ากินแบบสดๆทันใดนั้นฉันก็เหลือบไปเห็นมดคันไฟที่กำลังจะใกล้ตายฉันบอกมดคันไฟเอ้ยเอ้ยถามอะไรตอบได้ได้มดคันไฟเอ้ยเอ้ยถามอะไรตอบได้ได้เออประทานโทษครับสรุปมดคันไฟหรืออับดุลครับนี่ เฮ้ยเอานะแหมมันก็เรื่องตลกนะฉันไม่เคยกินจริงๆหรอกเอาละแต่ประเด็นวันนี้เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนฉันอยากรู้ไอ้เจ้าไอ้กองทัพพี่บ่าวไอ้วัวคลั่งเนี่ยมันยังอยู่ข้างบนหรือเปล่าไม่งั้นเราอาจจะตายอยู่ข้างล่างนี่ถ้าเกิดว่าเราตายเราก็ต้องลงมาใหม่ แล้วก็ต้องมาเอาของอีกซึ่งมันเสียดายมากๆเลยกับเหล็กสิบสองชิ้นที่เราได้มาเนี่ยเข้าใจไหมฮะเจ ผมเข้าใจครับดีถ้าเข้าใจก็ดีแต่ตอนนี้ฉันไม่เข้าใจไอ้คำพูดที่มันพูดอะไรล่างแว่นล่างแว่นสักอย่างไม่รู้อ่ะผมไปศึกษามาแล้วครับไอ้คำคำนั้นคือหลังแหวนเป็นภาษาใต้ครับภาษาใต้เหรอหมายความว่ายังไงอ่ะปกติคนใต้ส่วนใหญ่เขาจะใส่แหวนครับอ่าฮะเวลาเขาไม่พอใจใครเขาก็จะ backhand forehand ครับ หมายความว่ายังไง backhand forehand ท่านโดนหลังแหวนท่านก็น่าจะรู้นะครับเออแหมเข้าใจละการโดนหลังแหวนคือการตบทำร้ายนี่เอง เฮ้ยแต่เอาเถอะแค่นี้ฉันก็น่าจะ เออพังพังพอดีเลยโอ้ my god เออเจ๊ครับฉันจะไปก่อนนะแกตามมาได้ใช่ไหมเพราะแกเป็นมดแกแหวกว่ายพวกดินได้อยู่แล้วอ่ะเออลองลุกอลาวดูครับที่นี่มีแต่หินนะครับเออแกเป็นมดแกขึ้นมาได้อยู่แล้วล่ะฉันเชื่ออ้าวแล้วฉันจะไปยังไงวะเนี่ยไอ้เออบ้าเอ้ยนี่ฉันจะใช้มือโอ้โหหลันทนเลยขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหใช้มือเลยโอ้โหใช้มือทุบเลยโอ้น้ำตาแทบไหลโอ้รอก่อนนะทุกๆคน ฉันจะ รีบกลับไปยังฐานและไปปกป้องทุกคนให้ได้ไปละไปละไปละเฮ้ยซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายคือพับคือพับไม่เจอขึ้นเลยเราต้องรีบขึ้นไปพอเราขึ้นไปได้แล้วเราจะได้ไปปักหลักฐานใหม่ซึ่งฐานใหม่เนี่ยเราจะได้ เรียกลูกน้องของโอ้ยโอ้ยตกใจเจ๊โอ้โหมาตอนไหนวะเนี่ยตกใจโอ้โหเซอร์ไพรส์ตลอดโอ้โหโอ้โหไอ้นั่นก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเราเราต้องไปทางน้ำเราต้องไปทางน้ำไปแล้วเว้ยไปแล้วฝากด้วยฝากว้า ตายแล้วเจฝากด้วยเจ โอ้ฮะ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 ไปแล้วเว้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ หลังแหวน หลังแหวนหลังแหวนไปคนเดียวไม่ไหวแล้วพอได้อยู่พอได้อยู่เราพอรอดได้อยู่โอ้โหเจสุดยอดโอ้ยจบที่หนึ่งมาขอบคุณนะที่ยังตามมาเนี่ย ถ้าเป็นครูเซเดอร์ป่านี้มันคงปล่อยฉันไว้ข้างทางแล้ว เอาละแต่เวลาขึ้นไปให้ได้ประเด็นคือเราจะมี เอ้ามีที่ขุดเอาไอ้ป่าเอ้ยมีที่ขุดไม้อยู่นี่หว่าโธ่ นึกว่าจะใช้มือตลอดแล้วเฮ้ยคราวนี้ก็ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้น เราก็จะกลับไปข้างบนแล้วก็ไปพังงาดพอพังงาดแล้วจะอะไรพงกครับอืมเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรีบสร้างฐานต่อสะพานทางเชื่อมไอ้เจ้าพีชเคเคคงจะได้รับพลังการสร้างกองทัพมดมาใหม่ฉันละตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆเลยนะเจนะฉันอยากรู้ว่าจะมีมดตัวไหนเนี่ยจะมาอยู่เคียงข้างฉันคนอย่างนายท่านไม่มีใครอยากอยู่เคียงข้างหรอกครับไอ้เด้พวกเราเป็นมดตะนอยน้อยนิดเราทำตามคำสั่งอยู่แล้วนะครับ แกก็พูดถูกนะ ถ้างั้น กระโดดตายซิทำตามคำสั่งอยู่ไหมท่านเป็นคนที่น่ารักมากนะครับโอ้ยนี่ขี้ประจอบประจอบเก่งเจงเจงแหม เปิดเจ้าใจมันเก่งเป็นอย่างนี้ทุกตัวมดทุกตัวเลยเล่นลิ้นนี่เรามาถึงบริเวณอีกฟากหนึ่งนี่ว่าแสดงว่าเอ๊ เรามาถึงแล้วเจ้าไก่เดี๋ยวโอ้ยแมวแมวแมวถ้าเกิดว่าเราตีไก่เราฆ่าไก่เดี๋ยวกองทัพไก่จะมาอีกโอ้โหเขียวก็เจต้นไม้เยอะถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำสะพานทางเชื่อมใช่ไหมแล้วเราก็จะ <laughs> ขอให้เป็นผู้หญิง มดผู้หญิงละวันนี้ <laughs> น่ากลัว น่ากลัวที่สุดเลยมันก็ดีไหมเจฉันก็แสดงออกถ้าเกิดว่าไปไม่แสดงออกแต่ร้ายลึกไอ้เนี่ยน่ากลัวฉันเป็นคนเปิดเผยมีอะไรฉันก็บอกจริงนะครับจริงเอาไม่เชื่อเหรอฉันเกลียดแกเชื่อไหมเชื่อครับงั้นผมบอกความจริงได้ไหมครับเก็บไว้ไม่ต้องบอกความจริงบางครั้งฉันก็รับความจริงไม่ได้ถ้างั้นผมโกหกแล้วกันครับเออโกหกมานายท่านเป็นนายท่านที่ดีที่สุดในโลกเลยครับ หมายความว่ายังไงวะโอ้ไก่ตัวนั้นน่ารักนะครับเนี่ย เอ้ยบ้าเอ้ยมันโกหกอยู่มันกำลังบัฟเราแกเนี่ยนิสัยไม่ดีจริงๆเลยนะแต่ว่านะฉันไม่ถือโทษโกรธเพราะว่าเรารอดกลับมาแล้ววู้ฮู้ พีชเคเค ฉันทำทางเชื่อมเรียบร้อยแล้วมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการอัญเชิญเนี่ยฮะ คงสักประมาณ สองถึงสาม นาที สองถึงสาม นาทีไม่โกหกนะครับผมเชื่อผมได้เลย
One hour later.
ไหนแกบอกว่า สองถึงสาม นาทีนี่มันหนึ่งอู้ ยใครอ่ะ อ๋อผมจะแนะนำให้รู้จักนะครับนี่ไข่มุกครับเป็นมดสายลอบฆ่าและเขาก็เป็นผู้หญิงด้วยครับ
สวัสดีค่ะนายท่าน
อ้าวว้าวฉันชอบ shake hand shake hand ฉันชอบแบบนี้แบบที่เขาเรียกว่านิ่งๆแข็งๆแต่แบบว่าโหดๆดุๆเลย
เป็นไรคะท่าน
ไม่มีอะไรครับไข่หมู <laughs> ไหนเนี่ยจะบอกว่าในแบบฟอร์มประวัติเธอบอกว่าเธอเธอชอบโผล่มาให้ตกใจเล่นใช่ไหมแล้วก็จะพาอะไรพี่บ่าวของเธอแล้วก็จัดการพวกค้างคาวแล้วเดี๋ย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 วนะเธอชอบครูเซเดอร์เหรอ
ทำไมล่ะคะ หนูผิดเหรอคะท่าน
ไม่ผิดดี <laughs> ลูกของฉันจะได้ปลอดภัยจากเจ้านั่นเงยเลย โอ้ตายแล้วนายท่านของเราบ้าไปแล้วอ่ะแล้วคนต่อไปล่ะสวัสดีครับผมคาซุมิ เป็นมดนักธนูครับ ในประวัติของแกเนี่ยแกมีพรสวรรค์ใช่ไหมเป็นนักธนูที่แม่นที่สุดถ้าหากว่าแกยิงพลาดแล้วก็ฉันจะไล่แกออกบางทีมันก็มีฝุ่นเข้าตาบ้างครับ ทำเป็นเล่นบาและอีกอย่างประวัติที่ฉันสนใจนะขอบคุณมากพีชเคเคนะที่เลือกอะไรแบบนี้นะฉันมีพวกแล้วหมายความว่าอย่างไรครับเนี่ยก็ประวัติของคาซูมิเนี่ยเขาเกลียดคูเซเดอร์ไงว้าวหมายคนหนึ่งก็ชอบคูเซเดอร์อีกคนหนึ่งก็เกลียดคูเซเดอร์ว้าว shake hand shake hand shake hand ครั้งนี้แก combo ได้สุดยอดมากเลยฉันอาริกาโตโกไซมาชิตะมากเลยนะพีชเคเคนะ แต่ตอนนี้ฉันจะเลือกใครไปดีวะเนี่ยเจเจ ผมรู้อยู่แล้วหรอว่าผมหมดหน้าที่ตั้งแต่พวกเขามาแล้วก็รู้นี่ขอบคุณนะที่เดินทางด้วยกันสักประมาณ หนึ่งถึงสอง part เศษๆนะครั้งนี้แกก็เฝ้าที่นี่ไปแล้วกันนะเจนะ คนอย่างผมมันก็ไม่มีค่าอยู่แล้วโอ้เดี๋ยวทิ้งดราม่าไว้ก่อนไปเอาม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 าเลือกใครมาดีสองคนเลยดีไหมหรือสามคนดี เฮ้ยแต่เราก็มี assassin เอ่อนักธนูใช่ไหมแล้วก็พีชเคเคก็สามคนไปสามคนก็ได้เนี่ยเนี่ยเหมือนอนิเมะไงเออพระเอกแบบกากๆแต่ตัวหมู support นะเคยดูไหมเคยดูไหมอ๋อใช่เรื่องเรื่องนั้นปะครับเรื่องนั้นปะครับใช่โดเรมอนไงเออ เออคนละเรื่องเลยครับเอาไปไปทุกคนไปไปไป
ค่ะ ยินดีที่รับใช้นะคะ
ยินดีเช่นกันครับไปเจใช่สิจะมาบอกลาผมเหรอสิไอ้บ้าเอ้ยไม่ไปใช่ไหมเออเออไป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 ครับเดเอาละถึงเวลาที่เราจะได้สร้างแลนด์มาร์คที่นี่แล้วเอาละแบทเบียสฉันคิดว่าเวลาเนี่ยเป็นเวลาที่ฉันพร้อมที่จะสู้กับแกแล้ว <laughs> ทุกคนพร้อมใช่ไหมทุกคน
เออเออค่ะ
เออครับเฮ้ยมันจะเช้านี่หว่าเอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว cut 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 พัดหน้าพัดหน้าเพราะว่ามันมืดเพราะแกออกมาตอนตอนเช้าไม่ได้ไงอ๋อฉันออกมาเวลาไหนก็ได้นะเพราะว่าค้างคาวอย่างฉันน่ะมันทนต่อไฟอยู่แล้วเดี๋ยวนะแกจะบอกว่าแกต้านทานมดคันไฟอย่างพวกฉันอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้ไข่หมู เมื่อกี้หนูทำอะไรเนี่ย
มันเป็นการลอบสังหารค่ะ
ลอบสังหารเหรอแสดงว่าเธอสามารถจัดการศัตรูได้ one hit
ใช่ค่ะ แต่มันจะใช้ cooldown นานหน่อยนะคะ
โอ้ว้าว ฉันรักเธอเหลือเกินอ่าแบทเบสโทษทีเมื่อกี้ลูกน้องฉันแสดงความสามารถอะไรเมื่อกี้ว่ายังไงต่อนะ ไม่คุยด้วยแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งงอนไอ้บ้าค้างคาวอะไรงอนมดมาปะโถ เอางี้ฉันพร้อมเธอเกิดแกพร้อมเมื่อไหร่แกก็มาเลย ได้ถ้างั้นฉันขอดูประสิทธิภาพของลูกน้องฉันก่อนนะเออฉันคิดว่าฉันพร้อมแล้วถ้างั้นจัดมาเลย ฉันคิดว่า part หน้าเอ้ย part หน้าอะไรอย่าคาราคาซังเนี่ยฉันจะเอากองกำลังมาเยอะที่สุด แล้วก็พี่บ่าวของแกด้วยอ๋อได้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 ฉันก็จะเอามาเหมือนกันฉันจะเอามาหมดทั้งกองร้อยของฉันเลยเนี่ยตายนะเออมันแน่ part หน้ามันแน่บวกได้บวกแน่นอนคันไม้คันมือละเออ
ท่านคะ
ว่าว่าไงว่าไงครับไข่หมูโอ้ยเอ้ามาตอนไหน <laughs> ตก ว่าไงมีอะไรไข่หมู
เมื่อไหร่เราจะได้ไปเจอครูเซเดอร์คะ
ครูเซเดอร์เหรอ
หนูหนูรักเขามาก
ถึงเธอจะเป็นคนนิ่งๆแต่เธอก็หืนเงียบเหมือนกันนะเนี่ยฉันกลัวเธอว่ะเออแล้วความเร็วของโอ้ยตกใจเว้ยไอ้บอยตกใจหันไปตอนไหนก็มีแต่โอ้มีแต่เธอคนเดียวเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะได้บวกกับไอ้เจ้าแบทเบียสอ๋ออ๋ออ๋อโอ้โอ้ ทีเดียวตายซะด้วยโอ้โหสุดยอดนี่เธอพุ่งมาเลยเนี่ยเอาไว้ว่าวันนี้พวกเราชาวแอนแอนคงต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้านล่างข้างๆนี้เลยครับแล้วก็ใครที่อยากจะเข้าร่วมกองทัพเพราะว่าครั้งหน้าเนี่ยคงจะบวกกับบอสแบทเบียสแล้วถ้าเกิดว่าแบทเบียสตายก็คงเหลืออีกบอสอีกสี่ตัวนะโอเคครับถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าร่วมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์บอก role ของตัวเองและชื่ออะไรนะครับเอาล่ะไข่มุกเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปหาว่าที่แฟนของเธอในอนาคตเลย โอเค